สวัสดีครับพวกผมนิวจากลาลารายการ iNewch นะครับวันนี้ผมทำคลิปต่อเนื่องจากตัวที่แล้วที่พูดถึงไมโครโฟนเหมือนกันเนี่ยแหละตัวนั้นราคาพันกว่าบาทพันปลายๆทำงานได้ประมาณนึงแหละแต่ว่าหลายๆคนนะครับคอมเมนต์เข้ามาว่าเฮ้ยมันอาจจะยังไม่น่าสนใจอาจจะยังไม่เฟี้ยวที่สุดงั้นเดี๋ยววันนี้เรามาดูตัวเทพตัวพี่ใหญ่ของเขาครับซึ่งเราจะต้องจ่ายเงินเพิ่มขึ้นเป็นเท่าตัวเลย สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับจากร้านเดิมนั่นแหละที่เขาก็ขายยี่ห้อนี้อยู่หลากหลายรุ่นด้วยนะครับคุณสมบัติตัวนี้ทำได้เยอะมากขึ้นการปรับเปลี่ยนโหมดการบันทึกเสียงมีเพิ่มมากขึ้นอย่างชัดเจน Thronmax รุ่น MDrill One Pro อ่าซึ่งรุ่นนี้เองเนี่ยเขาจะได้รางวัล Red Dot Best Design ด้วยนั่นก็คือรางวัลที่การันตีว่าการดีไซน์อุปกรณ์ตัวนี้เนี่ยมันมีความแปลกใหม่มีความไม่ซ้ำใครตัวนี้เองจะมีจุดที่โม้ออกมาสองเรื่องหลักๆนั่นก็คือสี่ Recording Pattern เริ่มจากรูปแบบแรกครับ Cardioid เหมาะสำหรับ Streaming Podcast Voice Over หรือแม้แต่ Instrument ที่เป็นเครื่องดนตรีการรับเสียงของเขาจะเป็นด้านหน้าไมค์เพียงอย่างเดียวแล้วก็รูปแบบที่สอง Stereo ครับหรือว่าการบันทึกเสียงด้านข้างของตัวไมโครโฟนนี่มีลูกศรชี้ไว้ซ้ายขวาตรงนี้เหมาะกับการใช้บันทึกเสียงร้องแล้วก็เสียงเครื่องดนตรีแบบที่สามครับ Omni Directional ก็คือการบันทึกเสียงรอบทิศทางของตัวไมค์จะสังเกตลูกศรครับชี้ด้านซ้ายขวาบนล่างรอบทิศเลยเหมาะสำหรับบันทึกกับ Conference Call หรือว่าพวกงานอีเวนต์ต่างๆที่ต้องการบันทึกเสียงการประชุมตอนที่อยู่ในห้องนั้นๆเนี่ยแล้วเอาไมค์ไปตั้งตรงกลางตัวเดียวจบครับอันนี้เหมาะมากแล้วก็รูปแบบสุดท้ายครับ Bi-directional หรือว่าการบันทึกเสียงที่เป็นลักษณะด้านหน้าและด้านหลังของตัวไมโครโฟนเหมาะสำหรับการอัด interview หรือว่าเครื่องดนตรีรวมถึง voice duet นะครับหรือว่าการร้องเสียงประสานอะไรประมาณนี้สามารถนำไปเลือกใช้ได้เลยสิ่งแรกที่เราจะได้รับนี่ครับมันคือป้ายที่เราสามารถเอาไปห้อยตรงประตูไว้ได้ Record Pause Come in บันทึกเสียงอยู่อย่าเพิ่งเข้ามาเอ๊ะอย่าเพิ่งเข้ามาด้านหลังเนี่ยก็จะเขียนว่า Quiet Zone Do not disturb จุ๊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 เงียบๆกันนิดนึงกำลังอัดเสียงอยู่เพื่อนเราพี่เราน้องเราจะเข้าใจหรือเปล่านั้นเป็นอีกเรื่องหนึ่งสิ่งที่เราจะได้เหมือนกับรุ่นที่แล้วนั่นก็คือสติ๊กเกอร์เริ่มจากโลโก้เพียวๆก่อนอืมคล้ายๆกับพรรคการเมืองพรรคหนึ่งแล้วก็สติ๊กเกอร์ Thronmax รวมถึง Important เป็นใบเตือนเล็กๆน้อยๆแบบนี้สายสัญญาณของเขาเนี่ยจะเป็นรูปแบบ Type C หัวงอแบบนี้แล้วก็อีกสายด้านหนึ่งเนี่ยจะเป็น Type A ซึ่งทั้งคู่เนี่ยเป็นหัวทองเหลืองนะครับแน่นอนว่ามันมีความสวยงามแล้วก็มีความทนทานแล้วก็สามารถนำสัญญาณได้ดีกว่าความยาวสายเนี่ยเท่าไหร่พามาดูกันเลยดีกว่าอันนี้ผมไม่ได้วัดมาชึบโอ้โหเป็นไปได้ว่าจะประมาณสักสามเมตรเห็นจะได้คือถ้าเกิดว่าเรามีการแยกห้องอัดระหว่างคนบันทึกที่ควบคุมคอมพิวเตอร์อยู่แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยอยู่ในห้องที่เป็นห้องเก็บเสียงห้องกันเสียงสะท้อนอะไรเงี้ยก็สามารถใช้งานสายนี้ได้เลยในส่วนแรกนะครับขาตั้งของเขาเนี่ยมีจุดหมุน ก้มเงยตัวไมค์แต่ว่าจะบิดซ้ายขวาเนี่ยไม่ได้เราจะต้องยกตัวฐานขึ้นมาแบบนี้เนี่ยยกซ้ายยกขวาแต่รู้สึกว่าวัสดุตัวขาหนีบเนี่ยจะเป็นพลาสติกฐานล่างของเขาเนี่ยจะเป็นเหล็กนะครับคุณผู้ชมซึ่งมันจะมีน้ำหนักที่ค่อนข้างเยอะเพื่อกันให้ตัวไมค์เนี่ยไม่ล้มหกเขมรขณะใช้งานตัวไมโครโฟนเองแหมเวลาแยกออกมาจากขาตั้งแล้ว รูปร่างมันไม่ค่อยสู้ดีสักเท่าไหร่คล้ายๆกับอะไรก้าก้าทังก้าเทงก้าอย่าไปพูดถึงเลยทิ้งไว้เป็นปริศนาดีกว่าเราสังเกตง่ายๆครับตรงไหนที่มีจอมันจะเป็นด้านหน้าโดยทันทีฝั่งนี้เองเนี่ยก็จะมีปุ่มให้เรากดอยู่สองปุ่มด้านบนเป็นการปิดเสียงด้านล่างเป็นการเลือกโหมดจะมีไฟสถานะหนึ่ง สอง สาม สี่ให้เราเลือกอีกด้านหนึ่งคืออะไรอีกด้านหนึ่งคือการปรับเกรนทางด้านบนนะครับคือเราสามารถเร่งเสียงได้นะในกรณีที่พิธีกรเสียงเบาเร่งขึ้นมาแบบนี้ได้แต่ว่ามันจะทำให้ความไวของไมโครโฟนเนี่ยมันเพิ่มขึ้นนั่นแปลว่าหากในห้องอัดมีใครกำลังแอบกินขนมอยู่ตรงมุมห้องมันจะได้ยินครับแต่ถ้าเกิดว่าพิธีกรของคุณมันเสียงดังอยู่แล้วเราก็ปรับเกรนให้มันเป็นระดับเริ่มต้นเนี่ยก็จะทำให้ระยะรับเสียงมันแคบขึ้นนะครับด้านล่างคือ volume ครับ volume ตรงนี้เองเป็นการปรับเพื่อให้คนที่เสียบหูฟังจากตัวไมโครโฟนเนี่ยเขาสามารถควบคุมความดังเสียงได้แต่ว่าการควบคุมตรงนี้เนี่ยไม่ใช่การเพิ่มหรือว่าลดเสียงณขณะที่เรา record หรือว่าบันทึกลงไปในคอมพิวเตอร์ในคอมพิวเตอร์จะได้ยินความดังเท่าเดิมตลอดเวลาด้านบนมีผลต่อการบันทึกเสียงด้านล่างมีผลต่อการฟังเสียงในหูฟังเท่านั้นเรามาดูกันที่ด้านล่างกันครับด้านล่างนี่ก็จะมีพอร์ต ยู เอส บี Type C ตรงนี้เพื่อให้เราเสียบสายสัญญาณแล้วก็จะมีปุ่มกดหนึ่งปุ่มนะครับเป็นการควบคุมไฟ แอล อี ดี เปลี่ยนได้เป็นสีน้ำเงินสีแดงสีม่วงสีอะไรว่าไปสีเขียวอะไรเงี้ยแล้วก็จะมีรูหูฟัง สามจุดห้า มิลลิเมตรไว้เพื่อฟังเสียงประมาณนี้นะครับประมาณนี้ใครอยากจะร้องคาราโอเกะก็ใช้งานได้ที่เป็นรูใหญ่ๆเลยมันคือรูสำหรับใส่ขาตั้งครับความยืดหยุ่นต่อการใช้งานโคตรดีคือมันรองรับการใส่ขาไมโครโฟนจริงๆอ่ะที่นักดนตรีเขาใช้อ่ะคือมันจะเป็นขนาดใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับสำหรับหัวน็อตเขาแต่ถ้าเกิดว่าใครใช้ขาทั่วๆไปที่หาได้ตามบ้านเรือนที่มันราคาแบบถูกหน่อยร้อยสองร้อยอะไรเงี้ยก็จะใช้เป็นหัวน็อตที่มันเล็กลงอยู่ด้านในแบบนี้คล้ายๆกับรูน็อตที่ใส่กับขาตั้งกล้องแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราจะใช้ขาตั้งที่เป็นหัวน็อตเล็กๆแบบนั้นเนี่ยมันจะต้องมีความยาวของน็อตลึกลงไปหน่อยไม่งั้นหัวน็อตเนี่ยมันจะไปไม่ถึงซึ่งนั่นอาจจะส่งผลทำให้อุปกรณ์ที่เรามีอยู่นั้นอาจจะเกิดข้อจำกัดได้แต่ว่าเดี๋ยวผมมีอุปกรณ์ตัวอย่างนะครับเอามาสาธิตให้ดูด้วยเป็นขาตั้งแบบพอดแคสต์รองรับการใช้งานได้ดีมากขึ้นนะครับหลายๆคนชอบตั้งคำถามครับเวลาผมรีวิวไมโครโฟนแบบนี้เนี่ยจริงๆแล้วเขาสร้างแบบสำหรับใช้กับคอมพิวเตอร์นะส่วนใหญ่ชอบถามว่าใช้กับมือถือได้หรือเปล่าแน่นอนครับว่ามันเป็นแค่บางรุ่นที่สามารถใช้กับมือถือได้วันนี้ผมเลยขอสาธิตให้ดูครับคุณจะต้องไปซื้อตัวนี้เพิ่มเข้ามาถ้าหากว่าคุณไม่มีไม่สามารถจะต่อกับมือถือได้และในกล่อง ไม่ได้มีมาให้ครับ วิธีการก็คือเอาหัว ยู เอส บี Type A เนี่ยแหละไปเสียบกับตัวแปลงที่มันจะแปลงให้เป็น Type C แบบนี้ครับ หลังจากนั้นให้เราเสียบเข้ากับโทรศัพท์มือถือของเรา เลือกเอาเลยอยากใช้แอปไหนก็ได้ที่มันเกี่ยวกับการอัดเสียง วิธีใช้งานเนี่ยไม่ยาก สมมุติว่าคุณเปิดไมโครโฟนขึ้นมาเรียบร้อยแล้ว ดูยังไงว่าไมโครโฟนของเราเปิดแล้ว เราลองดูที่ฐานล่างของเขาครับ ถ้าเกิดว่ามันมีไฟติดขึ้นมาแบบนี้ มันก็แปลว่าพร้อมใช้งานแล้วนั่นเองนะครับ เราสามารถเปลี่ยนสีได้ เห็นไหมเปลี่ยนเป็นสีอื่นละ ชึบชึบชึบขอให้เป็นสีไหนก็ได้ หรือเลือกที่จะปิดก็ได้นะครับ ถ้ามีไฟปุ๊บสามารถ record ได้เลยทันทีนะครับ ณ ขณะที่เราปรับ gain เนี่ย มันก็จะมีจอดิจิตอลเนี่ยบอกออกมาด้วยว่าเราเนี่ยปรับไปที่เลเวลไหน สมมุติว่าผมปรับไปเลเวลกลางๆแบบนี้ก่อน อ่า เบื้องต้นนะ เมื่อเราปรับตัวข้างล่างจะมีไฟสีฟ้าขึ้นมาบอกว่าเราปรับความดังอยู่ที่เท่าไหร่ แต่ตอนนี้เรายังไม่ได้เสียบหูฟังนะครับ เริ่มกด record ให้ดูก่อนเลยดีกว่า ปัง สวัสดีครับพบกับผมนิวจาก โอ้โห ดูเดี๋ยวเสียงแตกเลย เมื่อมันเสียงแตกแบบนี้ต้องทำอย่างไร เราจำเป็นจะต้องลดตัว G ลงมานะครับ หรือว่าการลด gain นั่นเอง พอเราลดลงมาเราดู volume ครับว่าเราลดไปถึงขั้นตอนไหน เราลดแบบสุดไปเลยแล้วกัน เพราะว่าผมเป็นคนเสียงดังนะครับ ปรับลดลงมายังไงแล้วเสียงก็ยังแตกอยู่ ทำยังไงดี โอ้โห เราขยับไมโครโฟนให้ไปไกลมากขึ้น โอ้โห นี่ไกลมากเลยนะ สุดขอบโต๊ะเลยนะครับ ไมโครโฟนแม่งดูดเสียงจัดๆเลยเนี่ย ถ้างั้นอ่ะ คือมันลดความดังเสียงไม่ได้จริงๆอ่ะ มันมีแต่เร่งขึ้น แต่มันจะไม่มีลดลงนะครับ ก็ได้แค่นี้เนาะ เราลองมาฟังเสียงกันไหม ปึ้ง ปัง เมื่อคุณบันทึกเสียงแล้ว แล้วคุณต้องการจะ play เสียงนั้นๆเนี่ย คุณสามารถฟังได้จากการต่อหูฟังที่ตัวไมโครโฟนก็ได้ แต่ว่าผมจะสาธิตด้วยวิธีการดึงไมโครโฟนออกก่อน แล้วก็เปิดฟังจากลำโพงมือถือนะครับ สวัสดีครับพบกับผมนิวจาก โอ้โห ดูดิเสียงแตกเลย เรามาสังเกตไอตัว gain กันอีกทีหนึ่งเห็นไหมมันจะลดลงมาอย่างเล็กน้อยนะครับ ถ้าเกิดว่าปรับลดลงมายังไงแล้วเสียงก็ยังแตกอยู่ ทำยังไงดี โอ้โห นี่ไกลมากเลยนะ สุดขอบโต๊ะเลยนะครับ ไมโครโฟนแม่งดูดเสียงจัดๆเลยเนี่ย ถ้างั้นอะถ้าเกิดว่าคุณเสียบเข้ากับโทรศัพท์เนี่ย แล้วคุณพูดความดังแบบดังมากๆอะ แก้ไขยากว่ะ โอเค ตอนนี้นะครับผมก็ได้เซตระบบขึ้นมา หนึ่ง ชุดนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะต่อหูฟังที่ตัวไมโครโฟนเลยนะครับ ซึ่งการต่อหูฟังจากตัวไมโครโฟน กับการต่อหูฟังจากตัวโน้ตบุ๊กนั้นมีความต่างกันครับ เมื่อไหร่ก็แล้วแต่นะครับที่เราต้องการอัดเสียงไปด้วย แล้วได้ยินเสียงตัวเองไปด้วย จากการต่อที่คอมพิวเตอร์มันจะ delay ครับ มันจะไม่ตรงกับเสียงจริง มันจะช้ากว่า แต่ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะได้ยินเสียง original ที่แบบตรงๆมาจากไมค์เลย ให้มันไม่มี delay เลยเนี่ย คุณต่อจากไมค์ดีกว่า แต่ว่ามันส่งผลเสียต่อตอนที่คุณเนี่ยใช้เอฟเฟกต์การร้องเพลง ไม่ว่าจะเป็นเอฟเฟกต์ Echo เอฟเฟกต์ Auto-Tune เอฟเฟกต์การทำเสียงแตก เอฟเฟกต์คอรัสอะไรเงี้ย ถ้าเกิดว่าคุณใส่เอฟเฟกต์ตอนณขณะที่คุณร้อง และคุณต่อหูฟังจากตัวไมโครโฟน คุณจะไม่ได้ยินเสียงนั้นครับ ถึงแม้ว่าคุณจะตั้งค่า driver เสียงให้มันได้ยินเสียงเอฟเฟกต์เหล่านั้นก็ตาม มันก็จะ delay ครับ มันก็จะไม่ตรงกับความเป็นจริงเลย นี่คือปัญหาของไมโครโฟน Thronmax ทั้งตัวถูกแล้วก็ตัวแพงครับ ยังไม่สามารถแก้ปัญหาเรื่องนี้ได้ เอาล่ะ ตอนนี้คุณกำลังได้ยินเสียงที่มาจากไมค์ตัวนี้อยู่ ไม่ใช่เสียงจากไมค์ของรายการแล้วนะครับ ซึ่งคุณจะเห็นว่ามันจะมี volume meter ที่ตัวโปรแกรมเนี่ยขึ้นอยู่เป็นขีดเขียวๆเหลืองๆ แต่ถ้าเกิดว่าคุณจะใช้ค่านี้จริงๆเนี่ย คนที่เขาดูคลิปคุณอาจจะได้ยินเสียงพูดเบาไปหน่อย ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะ เร่งเสียงให้มันดังมากขึ้นแน่นอนแหละคุณทำผ่านโปรแกรมก็ได้แต่มันคงจะไม่ดีเพราะว่าเราควรจะไปปรับที่ฮาร์ดแวร์มากกว่าเราก็สามารถปรับค่า gain อย่าลืมนะครับตัว G ปรับเร่งขึ้นมาสักตรงกลางก็ได้อ่าคุณจะเริ่มเห็นว่าไอ้ตรง volume meter เนี่ยมันดังขึ้นมันจะกลายเป็นขีดสีเหลืองสีแดงแล้วถ้าเกิดว่าคุณเปิดสุดเลยเนี่ยก็อาจจะกลายเป็นเสียงแตกก็ได้นะครับเอาเป็นว่าคุณลองปรับตั้งค่าดูแล้วกันแต่ละคนไม่เหมือนกันพิธีกรคนละคนการตั้งค่าก็จะไม่เหมือนกันแล้วเพราะว่าอีกคนอาจจะเสียงเบากว่าเราอีกคนอาจจะเสียงดังกว่าเราอันนี้ก็เป็นได้หมดแล้วใส่หูฟังแล้วแต่เราไม่ได้ยินเสียงตัวเองเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นตั้งค่าตรงไหนหรอมันเกิดจากว่าเราเนี่ยไม่ได้ปรับไอ้ตัว V นะครับตัว V หรือว่า volume มันคือ volume สำหรับการปรับความดังของหูฟังซึ่งรุ่นที่แล้วอาจจะทำได้บ้างทำไม่ได้บ้างแต่รุ่นนี้แล้วแต่เลยครับอิสระการตั้งค่าองศาไมโครโฟนเนี่ยไม่ใช่ว่าเป็นการตั้งให้ปากของเราเนี่ยยิงไปตรงด้านบนของไมค์นะไม่ใช่อย่างนี้ด้านบนของไมโครโฟนเนี่ยมันจะไม่ได้มีตัวรับเสียงครับส่วนใหญ่แล้วตัวรับเสียงอยู่ที่ด้านบริเวณรอบข้างทางนั้นเลยจะไม่เหมือนกับรุ่นที่แล้วนะครับที่เป็นราคาพันกว่าบาทเนี่ยตัวนั้นจำเป็นจะต้องเอาด้านบนชี้เข้าหาปากนี่คือลักษณะการใช้งานไมค์ที่ไม่เหมือนกันครับเรามาดูรูปแบบที่สองกันครับผมนั่งที่เดิมความดังเท่าเดิมกดไป ห้า สี่ สาม สอง ชึ้งจะสังเกตว่าณขณะนี้เองนะครับผมนั่งตรงด้านหน้าไมค์เหมือนเดิมแต่เสียงที่คุณได้ยินเนี่ยรู้สึกว่ามันมีมิติด้านข้างมากขึ้นเริ่มได้ยินเสียงก้องจากห้องของผมเนี่ยมากขึ้นได้ยินความเอ็กโคความกังวานและเสียงจากด้านซ้ายและด้านขวามันจะไม่เท่ากันนั่นหมายถึงว่าไอ้โหมดสเตอริโอเนี่ยมันน่าจะเหมาะสำหรับคนที่ใช้อัดเสียงในกรณีที่นั่งด้านข้างไมค์และอยากจะให้มันดังไม่เท่ากันสมมุติว่ามีพิธีกรคนที่หนึ่งอยู่ด้านซ้ายคนที่สองอยู่ด้านขวาและเราต้องเอาไปตัดต่อในโปรแกรมแยกออกมานะครับว่าบางครั้งอาจจะให้พิธีกรคนที่หนึ่งเนี่ยเสียงมันเบาลงหน่อยคนที่สองเนี่ยดังขึ้นหน่อยเราสามารถไป adjust ทีหลังได้แก้ไขทีหลังได้ถ้าเกิดว่าคุณแบบฟังแล้วเอ้ยไม่เห็นมันแตกต่างเลยคุณต้องใส่หูฟังนะครับคลิปวิดีโอที่ผมทำการบันทึกเสียงเนี่ยผมบันทึกไปแบบสเตอริโอนะครับเป็นสอง channel ซ้ายขวาคุณใส่หูฟังคุณถึงจะรับรู้เท่านั้นถ้าเกิดไม่ใส่แล้วดูจากโทรศัพท์ตรงๆเลยไม่ต่างหรอกครับจะให้มันมีร้อยโหมดแม่งก็ไม่ต่างกันเราไปกันที่โหมดที่สามครับโหมดที่สามเนี่ยจะเป็นการบันทึกเสียงจากด้านหน้าและด้านหลังของตัวไมโครโฟนจะสังเกตว่าตอนที่ผมพูดอยู่ตอนนี้นะเสียงที่ออกมาจากปากด้านหน้าเนี่ยชัดเจนมากแต่เราก็จะได้ยินเสียงกังวานกังวานจากด้านหลังอยู่ประมาณหนึ่งอันเนี้ยผมพูดคนเดียวอาจจะรู้สึกไม่ค่อยแตกต่างแต่ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยลองแกล้งที่จะเปิดเพลงเรียบร้อยครับตอนนี้ผมได้ทำการเปิดเพลงทางฝั่งนู้นแล้วนะครับแล้วก็ให้ลำโพงหันเข้าหาไมค์คุณจะสังเกตว่าทั้งเสียงผมเองทั้งเสียงเพลงที่อยู่ด้านตรงข้ามมันดังพอๆกันเลยนั่นแปลว่าโหมดนี้เองเนี่ยจะนิยมใช้ต่อการสัมภาษณ์แบบ interview ด้านหนึ่งเป็นพิธีกรด้านหนึ่งเป็นผู้ถูกสัมภาษณ์คล้ายๆกับรายการป๋าเต็ดแต่ว่ารายการป๋าเต็ดทอล์กเนี่ยเขาติดไมค์ wireless ไงติดไมค์ปกเสื้อเพราะฉะนั้นเขาก็จะได้เสียงอีกรูปแบบหนึ่งแต่ถ้าเกิดว่าคุณทำรายการสัมภาษณ์แล้วอยากจะตั้งไมค์เพียงตัวเดียวมันประหยัดงบดีคุณต้องปรับมาที่โหมดที่สามครับคือการอัดเสียงจากด้านหน้าด้านหลังถามว่ามันต่างกันจริงหรือเปล่าเดี๋ยวผมลองปรับกลับไปที่โหมดหนึ่งให้ดู ตอนนี้คุณกำลังอยู่ในโหมดที่หนึ่งคือรูปหัวใจคว่ำเป็นโหมดที่เหมาะสำหรับคนที่พูดด้านเดียวพูดคนเดียวหรืออะไรประมาณนั้นสังเกตไหมครับว่าเสียงเพลงเนี่ยแทบจะแบบเบาจนหายไปหมดเลยนี่ไม่ใช่การเปิดคำสั่ง noise cancellation เหมือนคลิปที่แล้วนะครับแต่อันนี้เป็นระบบการเลือกทิศทางของผู้ส่งเสียงอ่าหรือว่าแหล่งกำเนิดเสียงตอนนี้เองเนี่ยเราก็ยังเปิดเพลงอยู่บางคนบอกไม่ได้ยินไปแล้วอะไรเงี้ยว่ากันไปเราลองไปที่โหมดสองให้ดูนะขณะที่เปิดเพลงอยู่นะผมลองแกล้งอย่างนี้ครับในโหมดสเตอริโอซ้ายขวาเนี่ยผมลองย้ายเพลงมาเปิดด้านข้างดู เห็นไหมในหูฟังด้านขวาได้ยินเสียงเพลงชัดมากแต่ว่าหูฟังด้านซ้ายแทบไม่ได้ยินเสียงเพลงเลยเราลองย้ายลำโพงไปด้านซ้าย เห็นไหมฮะเราจะเห็นว่า ในโหมดที่สองมันมีมิติในโหมดที่สามก็มีมิติเหมือนกันมิติของเขาก็คือหน้าหลังแบบนี้เอาล่ะเรา test ให้ดูแล้วว่าด้านหน้าด้านหลังด้านข้างเป็นอย่างนี้เราไปดูกันที่โหมดสุดท้ายครับโหมดสุดท้ายเองเนี่ยมันคือการปรับให้บันทึกเสียงรอบทิศทางไม่ว่าจะซ้ายขวาหน้าหลังรับเสียงมาทั้งหมดปรับให้ดูครับห้า สี่ สาม สอง ตอนนี้เองเนี่ยคุณอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันก็ไม่เห็นต่างเท่ากับสามโหมดที่แล้วมันเป็นเพราะว่าการรับเสียงแบบรอบทิศทางเนี่ยเราจำเป็นจะต้องมีแหล่งกำเนิดเสียงรอบทิศทางเหมือนเหมือนกันคุณกำลังนั่งประชุมอยู่หรือว่าคุณกำลังอยู่ในงานอีเวนต์แล้วคุณเอาไมโครโฟนตัวเดียวไปตั้งอยู่ที่กลางโต๊ะหรือว่าตั้งอยู่ในหน้าเวทีเนี่ยมันจะทำให้คุณได้ยินเสียงทั้งหมดเลยครับคล้ายๆกับการเปิดไมโครโฟนจากพวกโน้ตบุ๊กหรือจากโทรศัพท์อะไรก็ว่าไปเพราะว่าการรับเสียงแบบรอบทิศทางเนี่ยก็เหมือนไมค์ทั่วๆไปเลยเว้ยคือมันไม่ได้เลือกซ้ายขวาให้คุณอ่ะมันเป็นการรับจากด้านไหนก็ได้ขอให้ฝั่งนั้นมีเสียงออกมาแค่นั้นเองครับโหมดสุดท้ายเองอาจจะไม่ได้ถูกนำมาใช้ในการบันทึกเสียงเครื่องดนตรีหรือว่าเสียงพอดแคสต์การพูดคุยการสัมภาษณ์อะไรเงี้ยอาจจะไม่ค่อยได้ใช้เพราะว่าเสียงมันกว้างจนเกินไปคุณผู้ชมลองสังเกตสิว่าคุณได้ยินเสียงทั้งหมดที่เกิดขึ้นในห้องนี้เลยทั้งเสียงเพลงทางฝั่งนู้นทั้งเสียงผมที่กำลังพูดอยู่แล้วก็เสียงที่มันกังวานอยู่ในห้องห้องเนี้ยที่มันทำให้รู้สึกว่าฟังไม่ค่อยรู้เรื่องเหมือนอยู่ในห้องน้ำซึ่งนั่นแปลว่าหากคุณต้องการจะอัดเสียงอะไรก็แล้วแต่เลือกโหมดให้ถูกต้องแบบนี้ครับผมกลับมาที่โหมดหนึ่งสำหรับการบันทึกเสียงพิธีกรเรียบร้อยแล้วครับคร่าวๆที่ผมเล่าให้ฟังรู้เรื่องกันบ้างไหมครับ <laughs> โอ้ยรู้เรื่องกันไหมอ่ะคือเรื่องเสียงเนี่ยมันก็ค่อนข้างจะเข้าใจยากอยู่ประมาณนึงนะเพราะว่ามันจะต้องได้ยินจากหูมนุษย์จริงๆนะครับถ้าเกิดว่าเราเปิดจากลำโพงตัวเดียวเปิดจากลำโพงโทรศัพท์หรือแม้แต่เปิดจากลำโพงโน้ตบุ๊กก็ตามอาจจะฟังไม่ออกว่ามันต่างกันอย่างไรเราจะเริ่มทดสอบด้วยการอัดเสียงจริงๆกันเลยดีกว่าครับว่าถ้าเอาไปอัดเสียงร้องซึ่งจริงๆแล้วผมร้องเพลงไม่เพราะหรอกอาจจะเพี้ยนไปเลยก็ได้มันจะเป็นอย่างไรรอบที่แล้วร้องซากอ้อยครั้งนี้เพลงนี้ครับเริ่มกันเลยดีกว่า ได้แต่พยายามจะไม่คิดอะไรที่ไม่ควรคิดเวลาที่เราใกล้ชิดมากไปรู้ตัวอีกทีในใจมีแต่คำถามมากมายเกินจะทนไว้บอกฉันที่จะได้ไหม ได้แต่พยายามจะไม่คิดอะไรที่ไม่ควรคิดเวลาที่เราใกล้ชิดมากไปรู้ตัวอีกทีในใจมีแต่คำถามมากมายเกินจะทนไว้บอกฉันที่จะได้ไหม คราวนี้เราลองเอาไอ้ตัวเนี้ย Popular Guard หรือเปล่าเขาเรียกว่าอะไรสักอย่างหนึ่งตัวกรองลมเนี่ยแหละเอาออกไหมแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าพยายามเนี่ยมันจะเปลี่ยนเป็นยังไงอ่ะเอาออกแป๊บหนึ่ง ได้แต่พยายามจะไม่คิดอะไรที่ไม่ควรคิดเวลาที่เราใกล้ชิดมากไป เห็นไหมที่เหลือไม่มีปัญหามีปัญหาเฉพาะพยายามอย่างเดียวลองให้ดูกันอีกที พยายามพยายามพยายามได้แต่พยายามจะไม่คิดอะไรพอพานผอพึ่งปอปงปอปานะเสียงลมมันอาจจะเข้าได้เอ้ยเสียงลมไม่ใช่ลมเสียงลมไม่ใช่ลมเออมันอาจจะเล็ดลอดเข้าไปได้เพราะว่าตัวฟองน้ำด้านในอาจจะไม่ได้หนาพอนะครับแล้วก็ที่สำคัญไม่ได้มีตัวกรองลมด้านบนที่เป็นตัวครอบให้มาด้วยนะครับอ่ะเอาเป็นว่าเท่านี้สำหรับตัวอย่างคราวนี้ผมมีอีกหนึ่งอุปกรณ์นะครับที่ซื้อเพิ่มก็ดีนะครับไม่มีก็ได้นี้แล้วแต่มันก็คือขาตั้งแบบพอดแคสต์นั่นแปลว่าหากเรามีไอ้ขาตั้งแบบนี้น่าจะทำงานได้ดีมากกว่าเดี๋ยวเราติดตั้งให้ดูแป๊บหนึ่งนะครับใช้เวลาไม่นาน หกเจ็ด ปีแล้วเนาะไม่นานจริงๆปรับเข้าให้วิธีการนี้เองเนี่ยคุณจะต้องถอดไมโครโฟนออกจากขาตั้งเดิมของเขาก่อนนะครับไม่สามารถจะยกมาทั้งเซตได้มันคงจะตลกน่าดูโอเคถอดออกมาครับแล้วเราก็ทำการติดตั้งเข้ากับที่ขาตัวใหม่นะครับดึงออกก่อนแป๊บนึงได้ไหมชึบหมุนเข้าไปครับเนื่องด้วยว่าขาตั้งผมน่าจะใส่ได้นะได้ปะไม่ได้หรออ๋อเพราะว่ามันติดฐานตรงนี้ไงคุณผู้ชมเห็นไหมอ่านั่นแปลว่าคุณจะไปหาขาตั้งทั่วๆไปมาใช้เนี่ยอาจจะไม่สามารถ adapt ด้วยกันได้นะครับเพราะว่าอย่าลืมตัวน็อตเนี่ยมันเข้าไปลึกมากๆจะต้องหาขาที่ค่อนข้างเฉพาะนิดนึงนี่ของผมสามารถจะ adapt ได้นะครับเราจะลองบันทึกเสียงจากไมค์ที่เป็นการตั้งขึ้นแบบนี้เลยดีกว่านะโอ้ยมีสปอนเซอร์ด้วยน้ำดื่มตาสิงห์ขอบคุณครับสำหรับสปอนเซอร์ในการขายที่แมคโครแล้วราคาถูกลงกด record ไปนะครับเราจะปรับ gain ให้มันต่ำสุดเลยอ่าแล้วเดี๋ยวเราจะเอาใกล้ปากมากขึ้นการเอาใกล้ปากมากขึ้นเนี่ยทำให้เราไม่จำเป็นต้องพูดเสียงดังนะครับหนึ่งเลยไม่ต้องพูดเสียงดังและสองได้ยินเสียงที่ชัดเจนมากขึ้นนะครับคุณผู้ชมลองตั้งใจฟังผมดีๆนะครับผมจะพูดไม่ดังมากสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับพบกับผมมะละกอแมน มะละกอแมนก็มาการพูดใกล้ๆไมค์เนี่ยมีทั้งข้อดีข้อเสียหนึ่งเลยมันชัดเจนแบบที่ทำให้ดูเมื่อกี้ได้ยินเสียง จุ๊บจิ๊บจุ๊บจิ๊บในปาก ข้อเสียของมันก็คือเสียงลมครับหนึ่งเลยเสียงลมสองคือเสียงบรรยากาศในปากที่อาจจะไม่ work ไม่เหมาะแล้วก็ไม่เสนาะหูด้วย นั่นก็คือเสียงน้ำลายครับ ซึ่งเสียงตรงนี้เองเนี่ยอาจจะส่งผลทำให้ output ของคุณนั้นมันไม่ work มันไม่ดูเท่ไม่ดูหล่อ จริง ๆ แล้วเนี่ยวิธีการนี้มันแก้ได้ง่ายๆครับ แต่ว่าอันนี้เนี่ยเขาไม่ได้แถมมานะ ถ้าเกิดว่าคุณจะไปหาซื้อเพิ่มก็ไม่ว่ากันนะครับ กี่บาทนะผมไม่แน่ใจแหละ อันนี้ สามพัน โฟมกันลมแม่งก็ไม่ให้ เออ งงดีเหมือนกันนะครับ สิ่งสุดท้ายที่คลิปที่แล้วผมทำให้ดูและคลิปนี้ก็อยากจะทำให้ดูบ้าง นั่นก็คือลงเสียงโฆษณา ซึ่งรอบที่แล้วเนี่ยเสียงมันแตกนะครับ เพราะว่ามันควบคุมความดังไม่ค่อยได้ แต่อันนี้เนี่ยมันควบคุม gain ได้ คือผมพูดใกล้ๆ เสียงก็ยังสามารถใช้งานได้ดีอยู่ เวอร์ชันแรกจะไม่มีตัวกรองลม แล้วผมก็จะอยู่ห่างจากไมค์ประมาณสักหนึ่งคืบ อ่ะ เริ่มกัน มันใหญ่มากอีกครั้ง เป๊ปซี่ร่วมปฏิวัติวงการดนตรี นำฉลากเป๊ปซี่ สิบ ฉลากแลกซื้อบัตร Big Mountain Music Festival ครั้งที่ สาม เหลือเพียง หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาท ถึง เก้า ธันวาคมนี้ เป๊ปซี่ร่วมปฏิวัติวงการดนตรี เต็มที่ด้วยกันได้ เป็นไง เสียงจริงๆต้นฉบับเนี่ยคือป่าเต็ดนะครับ <laughs> เมื่อกี้เราจะสังเกตว่าบางครั้งเนี่ย มันจะมีเสียงลมทำให้รำคาญหูอยู่บ้าง ในวงการการผลิตโฆษณาเนี่ยเขาซีเรียสมากๆนะครับ เพราะว่า production มันต้องดี เราลองเอาอันเนี้ยไอตัวเนี้ยช่วยได้นิดหน่อยหรือเปล่า เดี๋ยวมาลองดูครับ ผมจะอ่านสคริปต์เดิม ความห่างจากไมค์เท่าเดิม อ่ะ อีกรอบหนึ่ง มันใหญ่มากอีกครั้ง เป๊ปซี่ร่วมปฏิวัติวงการดนตรี นำฉลากเป๊ปซี่ สิบ ฉลาก แลกซื้อบัตร Big Mountain Music Festival ครั้งที่ สาม เหลือเพียง หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาท ถึง เก้า ธันวาคมนี้เป๊ปซี่ร่วมปฏิวัติวงการดนตรี เต็มที่ด้วยกันได้ เห็นไหม มันดีขึ้นไหม เพราะว่ามันไม่มีเสียงลมกระแทกแล้ว และที่สำคัญก็คือในเรื่องของเสียงในปากมันหายไปค่อนข้างเยอะ เมื่อเราอัดเสียงที่มีความค่อนข้างดังเนี่ย เสียงรอบข้างมันจะถูกลดทอนไปโดยอัตโนมัติ ถามว่าณขณะที่เราเงียบ เราจะได้ยินเสียงรอบข้างเพิ่มขึ้นไหม one two อ๋อข้างนอกฝนตกเหรอ เหมือนได้ยินเสียงฝนเลย ได้ยินจากไมค์เนี่ย one two three หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า คืองี้ครับที่ผมกำลัง test อยู่เนี่ยคือการ test ว่าตัวไมโครโฟนมี auto dynamic หรือเปล่า คือครั้งที่แล้วเนี่ยไอตัวไมค์ หนึ่งพัน กว่าบาทตัวเริ่มต้นของทาง Thronmax เขาเนี่ยเขามี auto dynamic อย่างเล็กน้อยครับ เมื่อไหร่ที่คุณเงียบมันจะดึงเสียงขึ้นมาโดยอัตโนมัติ แต่สำหรับไมค์ตัวนี้ที่เป็นตัวแพงอ่ะไม่มีระบบนั้นๆนะครับ เมื่อไหร่ที่คุณเงียบเสียงก็จะราบลื่นเงียบๆเหมือนเดิมต่อไป ไม่มีการ boost เสียงเพิ่มขึ้น นั่นแสดงว่าไมค์ตัวนี้สามารถใช้งานได้ในระดับที่แบบซีเรียสจริงๆอ่ะเอาไปผลิตงานให้กับลูกค้าคุณได้นะครับ ในราคางบเท่านี้เป็นไง เสียงที่ได้ output ออกไปโอเคไหมดีกว่าไมค์รายการผมอีกพาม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  <laughs> เอ่อ เอาละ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  กูใส่ไมค์ไหนอยู่วะเนี่ยโอ้ยด้วยความที่เวลาเรารีวิวไมโครโฟนสักหนึ่งชุดเนี่ยมันจะมีทั้งไมค์พิธีกรที่ติดอยู่แล้วก็มีทั้งไมค์ที่เป็นตัวสินค้าที่เราพูดอยู่เนี่ยตอนนี้เริ่มงงแล้วว่ากูต้องอัดเสียงอันไหนกันแน่วะเนี่ยผมจะไม่ได้ใช้ไมค์ตัวนี้แล้วนะจะกลับมาที่ไมค์ตัวพิธีกรแล้วซึ่งเดี๋ยวผมจะมาสรุปให้ฟังกันเลยดีกว่านะครับสำหรับ Thronmax MDrill One Pro ผมไม่แน่ใจว่ามันอ่าน MDrill หรือว่า MDrill หรือว่า MW หรือว่ามันละละเร็วนะครับอันนี้อันนี้ไม่ชัวร์คือชื่อยี่ห้ออ่านง่ายแต่ชื่อรุ่นมึงอ่านยากทุกรุ่นเลยอ่ะคือโคตรงงนะครับแต่ว่ามันไม่ใช่ความผิดของเขานะครับความผิดของผมเองผมเรียนมาน้อยเกินไป <laughs> โอเคเรามาพูดถึงตัวไมค์นี้ครับจ่ายไป สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ สำหรับผมเองนะผมชอบผมชอบมากกว่าตัวที่แล้วแบบหลายเท่าตัวเพราะว่าอันนั้นคือปัญหาหลายเรื่องมากๆแทบจะแบบใช้งานจริงแล้วลำบากแต่ตัวนี้เนี่ยด้วยความที่ว่ามันมีหลายโหมดการบันทึกเราสามารถเอาไปใช้งานได้หลากหลายมากขึ้นนะครับแน่นอนว่าแต่ละคนอาจจะไม่ได้ซื้อไปอัดเสียงร้องอย่างเดียวอัดเสียงพูดอย่างเดียวก็อาจจะเอาไปทำอย่างอื่นบ้างอย่างที่บอกอะใช้งานประชุมหรือว่าหากเราต้องการทำสตรีมมิ่งที่มีหลายๆคนพูดเนี่ยไมค์ตัวนี้ก็สามารถเก็บเสียงภาพรวมได้และคมชัดด้วยและก็สามารถจะเร่งเสียง boost เสียงได้ด้วยคือค่อนข้างครบถ้วนอะแต่ว่าหลักๆแล้วปัญหาก็คงยังมีอยู่บ้างนะครับณขณะที่เราทำการบันทึกเสียงอยู่แล้วเราต้องการ playback หรือว่าการเล่นเสียงที่เราได้บันทึกเอาไปแล้วเนี่ยมันจะได้ยินเสียงไมโครโฟนซ้อนเข้ามาด้วยนะครับสมมุติว่าเพื่อนคุณเนี่ยมาทำเสียงจุ๊บจิ๊บจุ๊บจิ๊บณขณะที่คุณกำลังฟังเสียงที่บันทึกเอาไว้อยู่เนี่ยมันก็จะได้ยินไปด้วยและมันปิดไม่ได้นะครับคุณมันไม่สามารถปิดไมโครโฟนได้เลยถึงแม้ว่าคุณจะกดหมุนระดับความดังหูฟังแบบเบาสุดแล้วมันไม่ใช่วิธีการปิดไมค์มันเป็นวิธีการเบาเสียงหูฟังแค่นั้นแล้วก็มันจะมีปุ่มหนึ่งครับคือปุ่มปิดเสียงไมค์ไอ้ปุ่มนี้เองเนี่ยไม่ใช่ว่าจะเป็นการปิดเสียงไมค์ในหูฟังแต่เป็นการปิดเสียงไมค์ในตอนที่เราบันทึกเสียงงงไหมฮะทำไมการกดปิดเสียงไมค์ของมึงมึงไม่ปิดแบบปิดทุกอย่างไปเลยที่เกี่ยวกับไมค์มึงอะแล้วดังเฉพาะเสียง playback เท่านั้นอะทำไมคิดแบบนี้ไม่ได้ไม่รู้ <laughs> เป็นอย่างเงี้ยสองรุ่นแล้วคือไอ้ปุ่มปิดไมค์แม่งไม่ได้ปิดไมค์จริงๆแม่งปิดไมค์ตอน record แต่มึงไม่ปิดไมค์ตอนกูฟัง What do you mean ตื้อดื้อดื้อดื้ออ่ะโอเคนะครับก็เอางี้ครับเราทิ้งท้ายไว้ไปตอนสุดท้ายและใครอยากจะซื้อเนี่ยสามารถซื้อได้แล้วนะครับมีขายใน Lazada นะครับจริงๆแล้วอยู่ในแคมเปญ หกจุดหก นี่แหละแต่ว่าด้วยความที่เราไม่อยากจะลงคลิปติดกันนะครับใครที่อยากจะซื้อตอนนี้ราคาอาจจะยังไม่ใช่พิเศษแต่ถ้าอยากจะรอราคาพิเศษเดือนหน้าน่าจะมีอีกนะครับเดี๋ยวมีอีกเรื่อยๆหรือมีโปรโมชั่นของร้านก็ลองเข้าไปเช็คกันดูนะครับผมแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้แล้วและหากว่าใครนะครับอยากจะตั้งคำถามหรือว่าสงสัยจุดไหนเนี่ยก็พิมพ์ใต้คอมเมนต์นี้ได้เลยเดี๋ยวผมไปหาข้อมูลมาตอบให้นะครับหลังๆเนี่ยไมโครโฟนเยอะมากแล้วแบบ โชคดีที่พยายามฝึกร้องมาถึงแม้ว่าสุดท้ายแล้วก็จะฝึกแล้วแม่งไม่เพราะก็ตามเอาเป็นว่าอย่าโกรธกันเลยยกโทษให้ฉันถ้าทำผิดไป อย่าโทษฉันเลยฉันเพียงต้องการให้เธอเข้าใจ ช่วยตอบได้ไหม ต้องการสิ่งไหน ช่วยตอบได้ไหม ฉันให้ทุกอย่าง <laughs> ไปแล้ววันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ เจอกันใหม่เมื่อมีเทคโนโลยีเทคโนโลยีเทคโนโลยีไมโครโฟนที่น่าสนใจ สวัสดีครับ ไม่มีอะไรจะพูด <laughs> วู้ฝนตกอีกแล้วเป็นไง ร้องเพลงฝนตกอีกแล้วแม่งตกจริง <laughs> คัชโคตรเพี้ยนเลยว่ะ <laughs> หมดสองไป ฉันนะคืนนี้ระวังหนาวนะแบบนี้ ก่อนเข้านอนเป่าผมไม่ดี ฉันกลัวเธอจะไม่สบาย ที่โทรมาเธอกดมาแบบไม่ได้ตั้งใจ ไม่ได้คิดอะไรแค่กลัวเธอไม่สบายหมดสามดีกว่า แค่อยากจะรู้ว่าตรงที่เธอยืนนั้น มีฝนตกไหม